ครับผมวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้โปรแกรม capcut ฮะซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวี ตัดต่อวิดีโอนะครับ อันดับแรกเรา เลยก็คือเราต้องไปหา footage ก่อนนะครับ footage ของวิดีโอนะฮะ เราควร <coughs> เพื่อนๆคลิกไปตรงช่องแรกนะครับ แล้วก็คลิกเลือกวิดีโอที่เราต้องการนะ เข้ามาที่ footage ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆมี footage เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอให้ผมจะมาสอนวิธีการการทำ transition นะฮะ ว่ามีวิธีการทำยังไง อันดับแรกเลยก็คือ ให้เพื่อนๆเห็น <coughs> เห็นคำสั่งตัวนี้ไหมครับ ให้กด Ctrl B นะ หรือไม่ก็ กดคลิกที่ลูกศรนะครับ มันจะตัด คลิปของเรา คลิปวิดีโอของเราให้เป็น เป็น part นะครับ อ่าคลิกไปไปหนึ่งทีนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจนะ เลื่อนเมาส์มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คลิก อีกครั้งหนึ่งนะคลิกไปเรื่อยๆฮะ เราจะแบ่ง part ออกมาหลายๆ part นะเพื่อว่า เราจะได้มาใช้ transition นะว่ามันมี ตัวไหนบ้างนะครับโอเคคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คลิกเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็คลิกอีกรอบนึงครับ <coughs> โอเค ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมครับ เราตัด transition ออกมาเป็น เป็นเป็นช่องเป็นช่องแล้วนะครับ เป็นส่วนเป็นส่วนแล้วนะครับอ่า ตอนนี้เราจะมาใส่ transition กันนะครับ อันดับแรกก็คือ เข้าไปที่คำสั่งไอ้ตัวนี้นะครับนะ เพื่อนๆก็คลิกที่คำสั่งตัวนี้เนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับนะคลิกเข้าไปนะก็ดาวน์โหลดได้หนึ่งนะ แล้วเพื่อนๆก็มาคลิกตรงช่องว่างระหว่างคลิปนะแล้วเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะ คลิกเข้าไปเออ เพื่อนๆยังไม่ต้องสนใจนะว่าคลิปมันจะเป็นแบบไหนนะ คลิกเข้ามาใหม่นะ เพื่อนเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้นะฮะเราสามารถเลื่อนขยายได้นะ เพื่อนๆลอง ลองเปิดคลิปดูนะครับนะ มันจะซูมเข้าซูมออกให้เรานะ มามาอีกตัวหนึ่งนะเออคลิกคำสั่งที่ ต้องใช้คำสั่ง เอาตัวนี้ก็ได้นะฮะคลิกเข้าไปนะ เพื่อนๆคลิกตามตามที่ผมคลิก คลิกเลยนะครับ นะ ส่วนรูปอื่นก็คลิกเหมือนกันนะคลิกเหมือนกัน มันจะเป็น transition ต่างๆนะฮะ เพื่อนๆก็ขยายขยาย transition เลยนะ จะไปดูว่ามันมี อะไรบ้างนะครับนะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะ คลิกเข้าไปแล้วก็ขยายขยาย แล้วเพื่อนๆลองลองเล่นดูนะครับนะ ครับเห็นไหมเพื่อนจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีการเคลื่อนไหว ของเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านของ transition นะ ในการซูมเข้าซูมออกนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับซึ่งไม่ยากนะโปรแกรม มันอาจจะเป็นภาษาจีนหน่อยนึงนะเพื่อนก็ค่อยแกะเอานะครับนะค่อยแกะเอานะครับ เอานะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ ส่วนของฟิลเตอร์นะเอ่อส่วนของฟิลเตอร์เดี๋ยวสักครู่ ส่วนของ ลูกเล่นต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลูกเล่นนี้ใส่เข้าไปในคลิปดูนะครับนะ อาจจะเป็น คลิปละอองดาวนะใส่เข้าไปในคลิปนะ ใส่เข้าไปในคลิปเพื่อนเราขยายดูนะ เพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีรูปละอองดาว <coughs> ละอองหิมะตกนะเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ ดูในคลิปนะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะเเดี๋ยวลองคลิปตัวนี้ดูนะ <coughs> คลิปตัวนี้มันก็จะเป็นเอ่อ เป็นรูปดอกไม้นะเอารูปดอกไม้ใส่ลงไปนะ เป็นลูกเล่นของของโปรแกรม CapCut นะเพื่อนๆนะ ลองคลิกเข้าไป ลองคลิกเข้าไปเล่นดูนะ ผมจะสอนแบบจับมือทำเลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ กด play ดูนะครับกด play ดูนะมันจะมีรูป ฟิลเตอร์ต่างๆลูกเล่นต่างๆเอฟเฟกต์ต่างๆนะ โชว์ในคลิปของเรานะ ส่วนเพลงนะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปที่ สัญลักษณ์รูปเพลงได้นะ แล้วเพื่อนๆก็คลิกที่ ที่เพลงต่างๆที่อยู่ในคลิปนะครับเพื่อนๆลองคลิกเข้าไปดูนะครับ จะมีเพลงเยอะมากเลยนะครับ แต่ส่วนมากคลิปที่ที่ลงในในนี้มันจะเป็น มันจะเป็นเป็นลิขสิทธิ์นะเราควรที่จะเอาเอาเพลง เพลงจากที่อื่นนะที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้เราก็ใส่ใส่เทคนะใส่เทคข้อความใส่ข้อความลงไป นี่ ใส่ข้อความลงไปสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ เพื่อนคลิกที่จอที่จอนะครับ แล้วเพื่อนก็ค่อยเลื่อนดูนะครับแล้วดับเบิลคลิกนะเพื่อนพิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ มาหมุนนะผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยเพื่อนก็สามารถขยายได้นะครับ เพื่อนเพิ่มสามารถเพิ่มตัวหนานะ แล้วก็ แก้ไขสีได้นะจะเป็นสีอะไรก็ได้หมดเพื่อนๆลองมาเล่นดูนะครับ ลองมาเล่นดูได้เลยครับไม่ยากนะค่อยๆแกะไป ผมจะค่อยๆสอนทีละขั้นตอนนะ เอาไปเพื่อนลองเล่นดูนะครับ ตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมานะฮะขึ้นมา <coughs> ส่วนตัวอื่นก็มันจะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับนะ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็มีนะอ่าสติกเกอร์ อ่า สติกเกอร์ก็มีคล้ายๆในโทรศัพท์มือถือเรานะมันก็จะมี ไอคอนต่างๆเพื่อนๆเราไปเล่นดูนะครับสามารถปรับ ย่อขยาย รูปของเราได้นะรูปสติกเกอร์ของเราได้นะ เพื่อนๆลองไปปรับปรับเล่นดูนะลองไปเล่นดู ก็ไม่ยากนะครับ ถึงแม้จะเป็นภาษาจีนก็ ก็ก็ค่อยแกะนะ มันเหมือนในโทรศัพท์เลยนะครับนะโปรแกรม CapCut นะ นะครับมันจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายอย่างตัวนี้นะเป็น เป็นเอฟเฟกต์แสงนะ <coughs> เป็นพวกแสงพวกอะไรแสง แสง แสงประกายนะเป็นแสงระยิบระยับนะ เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับนะมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ มีฟิลเตอร์มี transition นะนะครับมีโทน โทนของ <coughs> โทนของรูปนะโทนของวิดีโอว่าเราต้องการเป็นโทนสีอะไรนะสามารถปรับได้นะครับ เพื่อนลองมาเล่นดูนะครับนะ ส่วนตัวนี้อ่าผมจะใส่เพลงลงไปนะ เพลงอาจจะมีลิขสิทธิ์นะผมจะลองใส่ให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อนก็สามารถลดตัดทอนได้นะครับ ลดตัดทอนได้นะ ส่วนนี้เป็นการเพิ่ม speed ของของเพลงนะ เป็น ส่วนตัวนี้เป็นการเริ่มเริ่มต้นของเริ่มต้นของเสียงเพลงที่มัน เสียงเพลงนะฮะมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นนะครับ ส่วนขาออกก็คือมันก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงนะครับนะ ซึ่งวิธีการใช้ไม่ยากนะ เพื่อลองเล่นสองสามครั้งก็น่าจะได้แล้วนะครับนะ ไม่ยากนะครับลองปรับลดทอนเสียงดูครับ แล้วก็ปรับ speed นะปรับ beat นะ พอได้แล้วแล้วก็กด stop นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมันมีลูกเล่นลูกเล่นหนึ่งนะ ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับเนี่ย ในการปรับ speed คลิปนะอ่าตัวนี้นะ ช่องที่สามนะเพื่อนๆนะ ตอนแรกแบบตอนแรกมันก็เป็น แบบนี้ก็มีนะปรับ speed นะอ่าปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงนะ ถ้าอยากให้ลูกเล่นมันมากขึ้นนะเพื่อนๆก็ นะ มาตรงนี้ก็ได้นะครับนะมันจะปรับปรับ speed เองนะ ลดทอน speed แบบที่เราต้องการนะอยากจะให้มัน มันช้าเร็วยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคไม่เพื่อนได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนก็ลองไปเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ มันจะช้าช้าแล้วก็จะเร็วขึ้นนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ตัวคำสั่งย่อนะ ตัวนี้นะครับปรับเพิ่ม speed ลด speed นะ เพื่อนๆปรับสามารถปรับได้นะ ปรับได้ มันจะไปช้าๆนะไม่ได้ไปเร็วนะ เพื่อนลองเล่นดูอีกครั้งนะ มันก็จะ มันก็จะมี speed ของมันนะ speed ช้าช้าเร็วช้าเร็วนะ อยากเพื่อนๆอยากปรับเองเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้นะ คลิกที่สัญลักษณ์ตัวแรกนี่นะครับแล้วก็มาช่องที่สามตรงนี้นะฮะ เพื่อนก็สามารถปรับได้เลยนะครับว่าจะเอาเร็วช้าแค่ไหนนะ เนี่ย เพื่อนสังเกตสังเกตคลิปที่หน้าจอนะครับมันจะ ค่อยๆขยับขยับนะนะแล้วก็ไปเร็วนะ ถ้าท่านต้องการ <coughs> ให้กลับมาเหมือนเดิมเพื่อนๆก็กดตัวนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนต้องการให้มันเพิ่มจุดนะเพื่อนก็คลิกตัวนี้ได้นะครับคลิกเครื่องหมายบวก เพิ่มได้นะครับ โอเค พอได้แล้วเพื่อนลองคลิกลองเล่นดูนะครับ มันจะช้าๆช้าๆแล้วก็จะเร็วขึ้นนะ อพอเพื่อนๆได้แล้วนะครับได้คลิปที่ต้องการแล้วนะครับนะ เพื่อนๆก็ สามารถกด Export ออกไปได้เลยนะครับ ผมจะบรรยายในส่วนของตัวนี้นะครับว่า ว่าตัว text สามารถ <coughs> สามารถสร้างให้มันเป็นเสียงได้นะครับนะ สามารถทำให้มันเป็นเสียง เป็นเสียงได้นะ เป็นเสียงได้นะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นไอคอนได้นะครับ นะครับเหมือนเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะ เนี่ยเป็นไอคอนเสียงได้นะ ส่วนตัวนี้นะส่วนของ วิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็ มันจะจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายเหมือนมันคลิป <coughs> คลิปสั้นนะ คลิปสั้นนะเอามามาใช้สำหรับ การ การใช้การเพิ่มเติม ภายในคลิปนะ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมของคลิปภายในคลิปนะ อย่างนี้สมมติเราจบเราจบวิดีโอแล้วนะครับเราสามารถคลิก ตรงนี้ลงมาได้นะครับเนี่ยมันก็จะต่อคลิปให้เราเลยนะครับว่าเออ คือเราไม่ต้องไปทำเลยนะเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราได้เลยนะครับว่า คลิปเราจบแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ เพื่อนเราก็ลองคลิกเล่นดูนะเออมันมีหลายคลิปคลิปตลกตลกนะ คลิปสั้นๆนะฮะ ลองคลิกเข้าไปเล่นดู มีเยอะแยะมากมายนะ เพื่อนลองคลิกเข้าไปเล่นดู พอเพื่อนได้เอ่อ เดี๋ยวจะเล่นเริ่มเล่นให้เริ่มเล่นตั้งแต่ทีแรกนะ <coughs> นี่เราก็มาดูรีวิวคลิปของเรานะที่เราตัดต่อไปนะครับ การตัดต่อคลิปก็ไม่ยากนะครับ พอเพื่อนๆได้ได้ได้ผลงานได้ footage ที่ดีแล้วเพื่อนๆก็ Export เข้าไปนะ Export ออกไปได้เลยนะ เพื่อนนำไปใช้ได้เลยนะครับนะ ว่าเพื่อนๆจะเก็บไว้ตรง ตรงไหนเพื่อนๆก็เก็บไว้ได้ เซฟได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็รอประมวลผล สักครู่นะครับแล้วก็ ก็สามารถนำวิดีโอออกไปใช้ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับเมื่อเราให้ประมวลผลเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็สามารถ เปิดคลิป ที่เพื่อนๆตัดต่อไว้ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ สอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ